สวัสดีครับนะครับ สวัสดี FC ช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ ก็ ภารกิจนะครับซุมื้อผมกะสิมาเอานี่แหละพี่น้องอินทรีย์วัตถุนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใบไม้นะครับ ผักตบชวา หรือว่าพวก หญ้าที่มันเน่านะครับ ผมก็จะเอานำไปหมัก เพื่อเฮ็ดดินปลูกขายพี่น้อง ทุกอย่างที่ผมดูตรงนี้พี่น้องที่ผมเฮ็ดมาในวันนี้ก็ว่า ผมดูใน YouTube นี่แหละนะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่าว่าสิ่งที่เราดูใน YouTube หรือว่าแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ พี่น้อง มันจะจริงเหมือนที่เราพูดไหมเหมือนที่เขาพูดไหมที่เฮาเบิ่งเนี่ยมันง่ายนะพี่น้อง แต่ว่าไอ้ความเป็นจริงนี่มันเป็นยังไงนะครับเนี่ยผมจะมาเล่าให้ FC ฟังนะครับว่าผมดูมานี่ ก็ดูมาจาก YouTube นี่แหละมาทำนี่นะครับ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องมันก็ไม่ได้ใช่เหมือนใน YouTube เลยนะครับ หรือว่าในแพลตฟอร์มต่างๆเลยนะครับ เอามาดูกันพี่น้องว่า มันสิเป็นจังใดนะครับ นี่ก็คือเก่าครับ ก็จะมาเล่ามาพูดคุยกับ FC เหมือนเดิมนะครับ เกี่ยวกับ นี่แหละ พี่น้องอาจจะ เคยดูนะพี่น้องเนาะใน YouTube นะครับ บางท่านนี่ก็ เห็นนะครับ เรื่องราวต่างๆใน YouTube นะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างอาชีพนะครับ การสร้างงานนะครับ บางทีก็สาระบันเทิงต่างๆ พี่น้องนะวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่านะครับไอ้ความจริงนะครับ สะท้อนความจริงให้กับ FC ฟังนะครับ คือได้หลายคนพี่น้อง คือชอบดูนะครับใน YouTube หรือว่าในแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องราวนะครับ การประกอบอาชีพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงตั๊กแตนบ้างนะครับ เลี้ยง จิ้งหรีดเลี้ยงนั่นเลี้ยงนี่นะครับนะซึ่งเป็นอาชีพนะครับ ที่มันคู่กับ บ้านเฮาพี่น้องคู่กับคนไทยเฮานี่แหละนะครับ คืออาชีพเกษตรกรนะครับ การสร้างรายได้พิเศษนะครับ อย่างของผมเนี่ยนะครับ ผมก็ยอมรับโดยตรงพี่น้อง ว่า ก่อนที่จะมาทำดินปลูกเนี่ย ผมก็ได้ดูใน YouTube พี่น้องได้ศึกษานะครับ ใน YouTube นี่แหละนะครับ เพื่อมาทำนะครับ อันนี้ผมยอมรับเลยนะครับ แต่พี่น้องมันก็ไม่ใช่สูตรสำเร็จนะครับ ไม่ใช่ว่าเราดูใน YouTube แล้วปุ๊บเนี่ย มันสิมาสามารถเฮ็ดได้เลยเด้พี่น้อง อันนี้เราต้องไปศึกษานะครับ จากประสบการณ์ชีวิตด้วยนะครับ ในการลงมือเฮ็ดนำนะครับ คือนะครับการดู YouTube นี่นะครับ หรือว่าดูในแพลตฟอร์มต่างๆนี่นะครับ ที่เขาเห็นในโลกออนไลน์เนี่ย มันแค่เป็นแนวทางพี่น้อง แนวทางให้เขาเฮ็ดซื่อๆนะครับ แต่พี่น้องเวลาเราที่ไปทำแล้วปุ๊บเนี่ย มันจะไม่เหมือนใน ที่เราดูนะพี่น้อง มันจะไม่ได้มีความสุขไม่ได้มีความสบายเหมือนที่เราคิดนะครับยกตัวอย่างเช่น พี่น้อง เราดูช่างเนี่ยพี่น้องที่เขาซ่อมรถเนี่ยใน YouTube หรือในแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยแค่ไม่กี่นาทีพี่น้องเป็นไงเขาซ่อมเสร็จแล้วนะครับ การตึงทรงตึงโซ่นะครับ การไล่น้ำมันเบรกรถอะไรต่างๆเนี่ยพี่น้องคือ แค่5นาทีนะครับ10นาทีเสร็จแล้วมันสบายพี่น้องเราก็คิดว่าโอ้ยมันเฮ็ดได้ง่ายนะครับมันทำง่ายง่ายมากนะครับแต่เมื่อเราเวลามาทำจริงนะมันจะไม่เหมือนที่เราคิดนะพี่น้อง คือยกตัวอย่างง่ายๆก็คือช่างนี่ที่เขาทำอยู่ทุกวันนี่เขาจะมีความชำนาญนะครับ เหมือนผมนี่แหละทำดินปลูกเนี่ยผมก็จะมีความชำนาญในงานด้านของผมนะครับทำแป๊บเดียวก็เสร็จนะครับการจับประแจนะครับการจับบักกระจกนี่คือผมนี่ มันก็ง่ายนะครับแต่ว่าคนบ่เคยเฮ็ดเลยปุ่มนี่ โยบักกระจกขึ้นมาเพราะ3เทียพี่น้องเป็นลมได้พี่น้องหนักนะครับอันนี้แหละนะครับบางทีนะครับการเบิ่งใน YouTube นะครับมันก็เป็นแค่แนวทาง แต่สูตรสำเร็จในชีวิตนะครับยังไงก็แล้วแต่พี่น้องเฮ้านะครับต้องเป็นคนเรียนรู้เองนะครับต้องเป็นคนศึกษาและลงมือทำเองนะครับ ใน YouTube น่ะมันแค่แนวทางนะครับ หรือบางคนนะครับอาจจะตกเป็นเหยื่อนะครับเพราะว่าอะไรพี่น้องไปเห็นเขาเลี้ยงนั่นเลี้ยงนี่เห็นไหมอย่างง่ายๆอ่ะที่ผ่านมาปีกายปีก่อนเนี่ยเลี้ยงตั๊กแตนไปได้พี่น้องไข่โลละหมื่นนะครับไข่นี่ตั๊กแตนโลละหมื่นขีดละพัน แล้วทีนี้ว่าเวลาเขาไปมาขายมาเลี้ยงแท้ๆเป็นไงพี่น้องมันไปไม่ได้พี่น้องเพราะว่ายังไงล่ะคือมีแต่คนเลี้ยงนะครับ คือคนเราเนี่ยนี่พี่น้องมันหลอกง่ายนะครับหลอกในสื่อโซเชียลนี่แหละคือมันหลอกง่ายคือ ถ้าเหมือนกันครับผมพูดนี่แหละผมเบ้านี่แหละว่า ถ้าผมเบ้าไปนี่ถ้าผมว่าผมทำแล้วนี่ผมมีรายได้หลักแสนหลักล้านแค่ขายนิดเดียวก็รวยแล้ว ผมบอกไว้เลยนะครับคนบ้านเฮานี่สิเชื่อผม แต่ถ้าผมพูดออกว่าโอ้เฮ็ดแล้วมันก็มีแต่ความทุกข์ความลำบากเนี่ยผมบอกเลยพี่น้องไม่มีใครเชื่อผมนะครับมีแต่คนด่าผมด้วยซ้ำอันนี้แหละพี่น้องเหมือนกันในการทำ YouTube เนี่ยนะครับให้เขาไป เบิ่งใน YouTube เนี่ยมาทำเหมือน YouTube นี่ มันไม่ได้ง่ายพี่น้องถ้าคนที่เคยทำแล้วนี่จะบอกเลยว่ามันไม่ได้ง่ายนะครับ เหมือนกับหลายคนนะครับเห็นเขากวาดใบซ้ำสาขายได้ขายปลูกใบซ้ำสาเนี่ยนะครับ ใบก้ามปูเนี่ยเขาบอกว่า ขายนะครับปีหนึ่งได้เงินเป็นแสนนะครับ แล้วก็ไปถ่ายนั่นบ่ถ่ายแค่ป่าซ้ำสา เขาก็เกิดแรงบันดาลใจในการที่ปลูกนึกเห็นไหมครับแต่ว่าเขาปลูกกี่ไร่ล่ะครับ FC ครับอันนี้ต้องคิดนะครับว่าเขาปลูกกี่ไร่นะครับ คือบางทีนี่เราอย่าไปมองว่า มันสิง่ายมันสิดีเลยนะครับนี่แหละคนเนี่ยมักตกเป็นเหยื่อแค่ แวบนึงพี่น้องแค่แวบเดียวนี่นะครับมันเฮ็ดให้เราเป็นเหยื่อเขาได้เลยนะครับ คืออยากให้ FC นะครับหรือว่าคนที่เบิ่งนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube ในอะไรก็แล้วแต่นะครับในแพลตฟอร์มต่างๆนี่แหละนะครับพี่น้อง คือ ดูนะแค่เป็นแรงบันดาลใจได้พี่น้อง แต่เราจะบอกว่ามันจะทำแล้วได้เหมือนเขาเลย ประสบความสำเร็จคือเขาเลยนี่ผมบอกเลยว่า มันยากครับ มันมีเคล็ดลับนี่อีหยังอีกหลายอย่าง คือถ้าผมสินั่งบอกไปนี่ก็บ่จบบ่สิ้นพี่น้อง คือบอกไว้เลยว่าคือการเรียนรู้นี่พี่น้องการเรียนรู้ของเรานี่มันไม่จบไม่สิ้นนะครับ มันจะจบสิ้นก็ต่อเมื่อวันที่เราจากโลกใบนี้ไปพี่น้อง นี่แหละ คือบอกไว้เลยว่าผมกับเฮ็ดดินปลูกนี่ผมก็ศึกษาใน YouTube นั่นแหละครับ เป็นแนวทางนะครับมาทำแต่นะครับเคล็ดลับนะครับเคล็ดวิธีที่จะทำให้มัน สามารถขายได้พี่น้อง อันนี้มันก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวบุคคลด้วยนะครับ เหมือนกันพี่น้องการทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงสัตว์นะหรือว่า เห็นเขาเลี้ยงจิ้งหรีดเลี้ยงอิหยังก็สร้างพี่น้องที่ว่ารวยๆนะ อย่าไปหลงพี่น้องเพราะว่า อันนั้นมันแค่เป็นผลลัพธ์ที่เขามาเล่าให้เราฟัง แต่ต้นทางที่เขาเดินทางมานี่เขาบ่ได้เล่าพี่น้องเขาไม่ได้เล่าให้เราฟังหรอกนะครับ อันนี้ก็ฝากให้ FC คิดนะครับ เหมือนกันนะครับ ผมเนี่ยไปขายวันหนึ่งนี่เขาเห็นผมใส่รถไปเป็นรถเนี่ยใส่ดินปลูกเนี่ย เต็มรถเลยเนี่ยโอ้ดีเนาะแต่ผมก็ไม่ได้ไปอธิบายให้เขาฟังว่ากว่าจะมาใส่ถุงเนี่ย ผมต้องมีขั้นตอน อีหยังแน่ ผมมีรายจ่ายต่อถุงเท่าใด แล้วกำไรมันจะเหลือเท่าไหร่ พอค่าเปลี่ยนยางผมไหม พอค่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องผมไหม พอค่ากินก๋วยเตี๋ยวผมบ่ผมก็บ่ได้เล่าให้เขาฟัง นะครับ อันนี้ก็ฝากไว้นะครับว่าอย่าตกเป็นเหยื่ออะไรที่มันง่ายๆ พี่น้อง คือเห็นเขาปลูก อันนั้นอันนี้รวย FC ส่วนมากก็แล่นเหือไปตามเขา นะครับ อันนี้ก็ทำคลิปมาเพื่อเตือนใจนะครับ พี่น้องเนาะเตือนสติให้กับคนที่มาดูคลิปของผมนี่แหละนะครับ หรือว่า FC นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดแชร์กดไลค์ไปนะครับ ก็คือมันบ่มีความสำเร็จอีหยังดอกพี่น้องที่มันที่แบบ ง่ายๆนะครับ เหมือนกับที่เราดูผ่านแค่ไอ้ แพลตฟอร์มออนไลน์แค่ไม่กี่นาที บางทีเราคิดว่ามันง่ายมันสบายเพราะอะไรเฮาเบิ่งอยู่ในเรือนเฮาเบิ่งอยู่ฮ่มไม้แต่เวลาเขาทำจริงน่ะเขาตากแดดเขาลำบากขนาดไหนเฮาบ่รู้จัก ก่อนที่จะถ่ายมาเป็นช็อตแต่ละช็อต ถ่ายมาเป็นนาทีนี่ เขาใช้เวลาถ่ายอยู่เป็นจักชั่วโมงเป็นจักมื้อ คือเราดูแค่ผ่านๆหูผ่านตาเฉยๆนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้นะครับว่าทำอะไรทุกอย่างพี่น้องต้องมีสตินะครับ ยิ่งยุคสมัยนี้พี่น้อง คนเราเนี่ยมันตกเป็นเหยื่อกันง่ายนะครับ ตกเป็นเหยื่อกันง่ายนะ คือเขาหลอกขายอะไรก็ซื้อเบิดพี่น้อง เพราะผมก็เคยปลูกต้นนั่นต้นนี้ผมก็เคยคือกันพี่น้อง ก็ไปดูนี่แหละในช่องทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นเฟซเป็นนั่นเป็นนี่นะครับ เวลาก่อนที่เราจะซื้อเข้ามาเนี่ยเขาก็บอกว่า ตลาดรับไม่อั้นนะครับ มีการซื้ออยู่ตลอดนะครับ อันนั้นอันนี้ก็ขายได้ แต่เวลาเรามาทำจริงปุ๊บพี่น้อง ไม่รู้ตลาดมันอยู่ไส มันมืดตึ๊บไปเบิดเลยนะครับ บางทีก็ต้องได้ตัดทิ้งนี่แหละ ก็คลิปนี้พี่น้องก็ฝากให้ FC นะครับ ก็พิจารณาดูนะครับว่าสิ่งที่ผมเว้าออกไปนะครับว่าเฮาเห็นในแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับ ที่คนเขาบอกประสบความสำเร็จเลยเนี่ย มันแม่นบ่นะครับ ให้ฟังนะครับ แล้วก็ตรึกตรองเบิ่งให้ดีพี่น้องว่ามันใช่บ่นะครับ บางทีนะครับ เฮาก็เบิ่งแค่ผ่านๆหูผ่านตาแค่ไม่กี่วิไม่กี่นาทีนะครับ และอีกอย่างหนึ่งพี่น้อง เฮาบ่ได้ลองเบิ่งเองนะครับ เฮาบ่ฮู้ดอกครับว่ามันสิแม่นคือเขาบ่ ทุกอย่างมันต้องลองมือนะครับ ลองลงมือทำนะครับ เราถึงจะรู้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากแล้วกันนะครับ FC นะครับ ฝากช่องไอ้หนุ่มนอนนาด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ